แผนการหนีกลับกรุงหงสาวดี ฝ่ายพระมหาปิฎกธรภิกษุ ตั้งแต่ได้รู้ว่าพระนางเจ้าแผ่นดินผู้มีพระคุณของตน ถูกพม่าจับไปแล้ว ก็มีความวิตกอยู่ทุกวันทุกเวลา คิดจะติดตามไปให้พบพระนางเจ้าแผ่นดินให้จงได้ จึงตามขึ้นไป พร้อมด้วยนิสิตคฤหัสถ์ผู้เป็นที่ร่วมคิดไว้ใจได้สี่คน ครั้นถึงกรุงอังวะ ก็พากันเข้าไปอาศัยอยู่ ณ อาวาสแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นพระอารามหลวง เที่ยวเทศนาโปรดคนทั้งปวง ไพเราะยิ่งนัก ชาวบ้านชาวเมืองมีความเลื่อมใสศรัทธา ชวนกันนำลาภสักการะมาถวายเป็นอันมาก กิตติศัพท์แจ้งเข้าไปถึงพระเจ้าแมงเรชวากี พระเจ้าแมงเรชวากีก็มีพระทัยยินดี มีรับสั่งให้ขุนนางสังฆการี มานิมนต์เข้าไปแสดงธรรมเทศนาในพระราชวัง เมื่อพระเจ้าแมงเรชวากี ได้ทรงสดับพระสัทธรรมอันไพเราะ ก็ทรงโสมนัสยิ่งนัก มีพระประสงค์จะทรงฟังพระสัทธรรมในคัมภีร์ใด ผูกใด นิทานใด บทใด พระมหาปิฎกธรก็แสดงถวายได้สิ้นมิได้ขัดข้องเลย ด้วยมีสติปัญญาหลักแหลมลึกซึ้ง ชำนาญในพระไตรปิฎก พระเจ้าแมงเรชวากีก็ทรงโปรด จึงให้อาราธนาพระมหาปิฎกธรมาถวายพระธรรมเทศนาในพระราชวังเป็นนิจมิได้ขาด พระอัครมเหสีแสจาโปได้ทราบก็ดีพระทัย ทรงพระดำริว่า เห็นทีพระมหาปิฎกธรบุตรเราจะขึ้นมาติดตาม เห็นจะสมคะเนที่เราคิดไว้ว่าจะหนีกลับไปกรุงหงสาวดี พระนางแสจาโปจึงแสร้งทำกลอุบายประชวร ประทับอยู่แต่ในห้องพระตำหนัก ไม่ให้ผู้อื่นเห็น มีแต่นางสาวใช้ที่สนิทร่วมพระทัย จึงสั่งให้คนกราบทูลพระเจ้าแมงเรชวากี พระเจ้าแมงเรชวากีได้ทรงทราบแล้ว ก็โปรดให้แพทย์โอสถทั้งปวงมารักษา อาการโรคนั้นก็มิคลาย พระนางแสจาโปจึงให้คนกราบทูลอีกว่า โรคหนักเสวยอาหารไม่ได้ จะขอนิมนต์พระมหาปิฎกธรเข้ามาแสดงธรรมเทศนาให้ฟังในตำหนัก แต่พอจะได้หน่วงจิตลงสู่กระแสแห่งพระธรรม พระเจ้าแมงเรชวากีได้แจ้งดังนั้นก็ไม่ได้มีความสงสัย คิดว่าอัครมเหสีทรงพระประชวรหนักจริง จึงตรัสว่า โรคนางป่วยหนักอยู่ ความตายจะมาถึงเมื่อใดก็มิได้รู้ ซึ่งนางจะใคร่ฟังพระธรรมเทศนา อาศัยคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนั้นก็ชอบแล้ว เพราะจะได้ป้องกันภัยอันตรายและเจริญอายุด้วย จึงตรัสสั่งให้นิมนต์พระมหาปิฎกธรภิกษุ เข้ามาแสดงธรรมให้พระอัครมเหสีฟัง พระมหาปิฎกธรก็เข้ามาถวายพระธรรมเทศนา ณ ตำหนักพระนางแสจาโป พระนางแสจาโปได้ทรงฟังก็มีพระทัยยินดี ครั้นจบพระธรรมเทศนาแล้ว พระนางแสจาโปก็ขับหญิงทั้งปวงให้ออกไปห่างๆ แล้วก็ตรัสสนทนาความด้วยพระมหาปิฎกธรเป็นภาษารามัญ หวังมิให้คนทั้งปวงสงสัยว่า โยมคิดจะใคร่หนีกลับไปกรุงหงสาวดี พระคุณเจ้ายังจะช่วยคิดอ่านพาโยมกลับไปให้ถึงกรุงหงสาวดี จะได้หรือไม่ประการใด พระมหาปิฎกธรก็รับว่า อาตมาจะขอรับอาสาพาไปให้ถึงให้จงได้ พระนางแสจาโป หรือตลนางพระยาเท้าได้ทรงฟังก็มีพระทัยยินดีนัก จึงให้สัตย์ปฏิญาณแก่กันทั้งสองฝ่ายว่าตั้งแต่วันนี้ไปจะเป็นมารดาและบุตรต่อกันจนสิ้นชีวิต ครั้นให้สัตย์ปฏิญาณต่อกันแล้ว พระมหาปิฎกธรภิกษุก็ถวายพระพรลากลับมายังที่อยู่ ดำริว่าพระนางกษัตริย์นี้ พระเจ้ากรุงอังวะให้กองทัพไปตีชิงมาได้ แล้วตั้งให้เป็นพระอัครมเหสี ต้องในสิกขาบทว่า เป็นทาสรบศึกได้ ถ้าจะลักพาไปบัดนี้ ก็จะเป็นครุกรรมขาดจากสิกขาบทหาควรไม่ ครั้นจะสึกออกเป็นคฤหัสถ์เล่า จะเข้าไปในพระราชวังก็ยาก เห็นจะคิดการไม่ตลอด จำจะลาเพศ สึกเป็นคฤหัสถ์เสียก่อน แล้วจึงจะบวชเป็นสามเณร ถึงจะนุ่งสบงจีวร ถือเพศอย่างภิกษุ แต่ก็หาเป็นเพศสงฆ์ไม่ เพราะเรามิได้ปฏิญาณตนเป็นภิกษุ ตั้งจิตแต่เพียงจะให้คุ้มภัยอันตรายครั้งหนึ่ง อันลักษณะคนลักกะเพศสงฆ์ แต่งตัวปลอมเพศเป็นสมณะ ทำเพศตัวว่าเป็นภิกษุ แล้วเข้าอยู่ร่วมสังวาสสังฆกรรมด้วยพระสงฆ์ หวังจะให้คนทั้งปวงนับถือ เพื่อหวังจะได้ลาภสักการะของจากทายก ดังนั้นจึงจะเป็นโทษลักกะเพศสงฆ์ พระมหาปิฎกธรดำริแล้ว ก็กล่าวคำลาสึกจากภิกษุ แล้วก็บวชเป็นสามเณร แล้วตรึกตรองต่อไปว่า ซึ่งเราจะพาพระนางเจ้าหนีไปนั้น จะไปทางบกเห็นจะไม่สะดวก จำจะไปทางน้ำจึงจะดี จะได้หลบหลีกพม่าได้ และไปถึงกรุงหงสาวดีได้โดยเร็ว ตรึกตรองแล้วจึงสั่งให้นิสิตคฤหัสถ์สี่คน ให้เอาไม้ไผ่มาสานเข้าเป็นเรือลำหนึ่ง พอจุคนได้หกคน ให้ตอกหมันด้ายดิบที่ผสมกับชันน้ำมันยาง ยัดแนวยาเรือแน่นหนาดีแล้ว ก็บรรทุกเสบียงอาหารเตรียมไว้พร้อม เรือนั้นมีประทุนยกขึ้นได้พับลงได้ แล้วสั่งให้เอาเรือนั้นเก็บซ่อนไว้ในที่สมควร สามเณรมหาปิฎกธรได้คิดประกอบโอสถขนานหนึ่ง เอาผลสลอดมาบดปนด้วยน้ำครั่ง ครั้นกระทำโอสถห่อผนึกดีแล้ว ก็เข้าไปในพระราชวัง ถวายพระพรแจ้งความลับแก่พระนางแสจาโปว่า การซึ่งคิดไว้นั้นได้เตรียมพร้อมไว้ทุกประการแล้ว ยังคอยอยู่แต่ให้ได้ช่องซึ่งจะหนีไปเท่านั้น แต่จะไปโดยปกตินั้นมิได้ อาตมาภาพคิดอุบาย จะขอให้เสวยโอสถเสียสักหนก่อน ให้อาการปรากฏแก่แพทย์ทั้งปวงว่า พระโรคเพียบหนัก แล้วอาตมาภาพจึงจะเข้ามาอยู่ช่วยกระทำการ พระนางแสจาโปได้ฟังก็ยินดี รับเอาโอสถนั้นไว้เสวย ครั้นเสวยแล้วก็ลงพระบังคน อุจจาระเป็นสีดั่งโลหิต ให้ปรากฏแก่แพทย์ทั้งปวง แพทย์ทั้งปวงเห็นดังนั้นก็ตกใจ จึงนำอาการขึ้นกราบทูลพระเจ้าแมงเรชวากีว่า บัดนี้พระอัครมเหสีทรงพระประชวรหนัก เห็นพระอาการจะมิฟื้น จะขอพระราชทานให้พระมหาปิฎกธรเข้ามาอยู่ในพระราชวัง จะได้ถวายพระธรรมเทศนาบำรุงพระสติ ให้ปลงลงสู่กระแสพระไตรลักษณ์ ประการหนึ่ง ถ้าจะสิ้นพระชนมายุโดยกำหนดแล้ว จะได้แสดงพระพุทธคุณนำจิตวิญญาณให้ดำเนินไปสู่สุคติภูมิ พระเจ้าแมงเรชวากีได้ทรงฟังดังนั้น ก็มิได้ทรงสงสัย ตรัสสั่งให้นิมนต์พระมหาปิฎกธรเข้ามาไว้ตามที่พระนางเจ้าปรารถนา มหาปิฎกธรสามเณรก็เข้ามาอยู่ในพระราชวังกับพระนางเจ้า ซึ่งการคิดที่จะหลบหนีไปนั้น สามเณรมหาปิฎกธรได้บวชนิสิตคฤหัสถ์ทั้งสี่ให้เป็นสามเณร แล้วก็พาเข้าออกในพระราชวังได้ เวลาค่ำวันหนึ่ง ได้ยกหีบใหญ่ใบหนึ่งเข้าไปในตำหนัก ให้แต่งบรรจถรเครื่องราชปู แล้วเชิญพระนางเสด็จลงบรรทมอยู่ในหีบ แล้วให้เอาผ้ากาสาวพัสปิดทับพระองค์ลงเป็นหลายชั้น ให้สามเณรสี่องค์หามหีบตามสามเณรมหาปิฎกธรออกมา พอถึงทวารพระราชวัง นายทวารถามสามเณรว่าหามหีบสิ่งใดมา สามเณรทั้งสี่องค์บอกว่า หีบใส่ผ้ากาสาวพัสพระนางแสจาโปถวายแก่พระมหาปิฎกธร นายทวารเปิดฝาหีบขึ้นดู ก็เห็นผ้ากาสาวพัสที่ปกอยู่ข้างบน ไม่ได้เห็นสิ่งผิดปกติใดๆ ก็ปิดฝาหีบลง แล้วเปิดทวารให้ออกไป ครั้นสามเณรมหาปิฎกธรพาพระนางเจ้าแสจาโปออกมาพ้นประตูเมือง มาถึงที่ซ่อนเรือไว้นั้น ก็พากันยกเรือลงน้ำ ลงเรือล่องหนีมา พอวันรุ่งขึ้น ชาวที่และนางสนมกรมวังทั้งปวง ไม่เห็นพระอัครมเหสีก็ตกใจ ถามใครก็มิได้แจ้ง พากันเที่ยวสืบหา ได้ความแล้วก็นำความขึ้นกราบทูลพระเจ้าแมงเรชวากีว่า บัดนี้พระอัครมเหสีกับพระมหาปิฎกธรหายไป พระเจ้าแมงเรชวากีได้ทรงฟังก็ตกพระทัย แจ้งว่าพระอัครมเหสีกับมหาปิฎกธรพากันหนีไปแล้ว ก็สั่งให้จัดทัพบกทัพเรือยกไปติดตาม ฝ่ายสามเณรมหาปิฎกธร พระนางเจ้า และนิสิตทั้งสี่ เมื่อล่องเรือเข้าใกล้ด่านขนอน ก็ยกเรือขึ้นหามไปทางบก พอพ้นด่านขนอน ก็เอาเรือลงแม่น้ำล่องเร่งรีบมา รุ่งขึ้นเวลาเช้า ก็ยกเรือขึ้นซุ่มนอนพักผ่อน พอเวลาค่ำก็ยกเรือลงน้ำเร่งล่องมา ทำดังนี้จนล่วงเข้าสู่แดนรามันประเทศ ฝ่ายกองทัพเรือทัพบกพม่าที่ยกติดตามมาก็ไม่ได้รู้เห็นร่องรอย ตามจนสุดแดนพม่าก็ไม่พบ ก็พากันกลับไปกราบทูลพระเจ้าแมงเรชวากี พระเจ้าแมงเรชวากีจึงตรัสว่า นางไม่เต็มใจอยู่ด้วยเราแล้ว จึงหนีกลับไปเมืองเขา ก็ตามใจนางเถิด เมื่อมหาปิฎกธรพาพระนางเจ้ามาถึงกรุงหงสาวดี ก็บอกข่าวส่งเข้าไป เสนาบดีทั้งหลายได้แจ้งว่า พระนางเจ้าแผ่นดินหนีกลับมาได้แล้วก็ดีใจยิ่งนัก จึงชวนกันออกไปรับเสด็จ แต่งขบวนพยุหยาตราขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่ อัญเชิญเสด็จเข้าสู่กรุงหงสาวดี เสนาบดีข้าราชการใหญ่น้อยก็พากันมาเฝ้ากราบถวายบังคม กราบทูลถามถึงความทุกข์และความสำราญ แล้วขอพระราชทานโทษซึ่งละให้พระนางเจ้าแผ่นดินตกไปแก่ข้าศึก มิได้ติดตามรบพุ่ง และทูลราชกิจความเมืองทุกประการ ตลานางพระยาเท้า ก็มีพระสวนีตรัสแถลงทุกสุข แล้วก็พระราชทานอภัยโทษแก่ขุนนางทั้งปวง แล้วตรัสสั่งให้มีงานมหรสพสมโภชพระองค์สิบห้าวัน พระนางเจ้าแผ่นดินทรงพระราชศรัทธา ถวายไทยทานแก่พระภิกษุสามเณร และยาจกวณิพกทุกวันมิได้ขาด ล้วนสุขเกษมเปรมปรี